สวัสดีครับ ผมเมลธเนศพลครับ
สวัสดีครับ ผมเลเกิกฤทธิ์ครับผม
ครับ วันนี้ครับพวกเราสองคนครับเป็นสมาชิกของกลุ่มชาวไซย่าครับ
และในวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ จะมานำเสนอในเรื่องของวิชาสถิติครับ
ซึ่งในหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้นั่นคือความเบ้ครับ
และความโด่งครับ
ครับวันนี้ครับเรามาถ่ายทำกันที่ไหนครับ
วันนี้นะครับเรามาจากสถานที่ถ่ายทำนะครับ กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยครับ
ความเบ้คือ ระดับความเอนเอียงหรือความไม่สมมาตร ของการแจกแจงของข้อมูล ซึ่งสามารถพิจารณาได้จาก โค้งความถี่ frequency curve ซึ่งความเบ้ของโค้งความถี่ของข้อมูลอาจเกิดขึ้นได้หลายวิธี การวัดความเบ้ Measure of Skewness การคำนวณหาค่าความเบ้แล้วพิจารณาว่าโค้งความถี่ของข้อมูลมีการแจกแจงที่สมมาตรเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา โดยจะเป็นการคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของความเบ้
ความโด่ง คือ ระดับความสูงโด่งของการแจกแจงข้อมูล โดยพิจารณาจากโค้งความถี่ว่ามีความโด่งมากน้อยเพียงใด ซึ่งในกรณีที่ข้อมูลมีการแจกแจงแบบสมมาตรหรือโค้งปกตินั้น ความโด่งของเส้นโค้งความถี่จะต้องได้สัดส่วนในลักษณะรูประฆังคว่ำ การวัดความโด่งคือการคำนวณหาค่าความโด่ง เพื่อพิจารณาว่าโค้งความถี่ของข้อมูลมีการแจกแจงที่โด่งปกติ โด่งมาก โด่งน้อย โดยจะเป็นการคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ความโด่ง
สำหรับการหาค่าความเบ้นั้นต้องใช้โมเมนต์ที่สองและโมเมนต์ที่สามสูตรจะมีดังนี้นะครับ จี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สาม หารด้วย เอ็ม สอง คูณ square root เอ็ม สอง นะครับ สำหรับการหาความเบ้แบบที่สองนะครับ คือการหาโดยใช้ค่าเฉลี่ยและมัธยฐาน ด้วยสูตร จี หนึ่ง เท่ากับ สาม คูณวงเล็บเปิด x bar ลบ median วงเล็บปิด หารด้วย เอส ดี นะครับ
สำหรับสูตรการวัดความโด่งนะครับ เราจะใช้ค่าโมเมนต์ที่สองและโมเมนต์ที่สี่ในการหาค่านะครับ สูตรมีอยู่ว่า จี สอง เท่ากับ เอ็ม สี่ หารด้วย เอ็ม สอง และลบด้วยสามนะครับ ครับสำหรับสูตรที่สองนั้น เราจะใช้ค่า จี สอง เท่ากับ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง หารด้วย สอง วงเล็บเปิด จี เก้าสิบ ลบด้วย จี สิบ วงเล็บปิดครับ
ความเบ้ คือระดับความเอนเอียงหรือความไม่สมมาตรของการแจกแจงข้อมูลโดยพิจารณาได้จากโค้งความถี่ ซึ่งความเบ้ของโค้งความถี่ของข้อมูลอาจเกิดได้จากสามลักษณะ คือ หนึ่ง พิจารณาจากความสัมพันธ์ของค่ากลางเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยม และส่วนเบี่ยงเบนมัธยฐาน สอง พิจารณาจาก ควอไทล์ สาม พิจารณาจากเปอร์เซ็นไทล์ ความโด่ง คือระดับความสูงโด่งของการแจกแจงข้อมูล โดยพิจารณาจากโค้งความถี่ว่ามีความโด่งมากน้อยเพียงใด ซึ่งในกรณีที่ข้อมูลมีการแจกแจงแบบสมมาตรหรือโค้งปกตินั้น ความโด่งของเส้นโค้งความถี่จะต้องได้สัดส่วนกันในลักษณะรูประฆังคว่ำ ความโด่งของโค้งความถี่แบ่งได้สามระดับคือ หนึ่ง โด่งปกติ เป็นลักษณะความสูงโค้งของสมมาตรที่มีความสูงในลักษณะปานกลางมีค่าสัมประสิทธิ์ความโด่งเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกสาม ความโด่งสูง ความสูงของโค้งอยู่ในลักษณะหรือในระดับสูงที่มีค่าสัมประสิทธิ์ความโด่งมากกว่า ศูนย์จุดสองหกสาม ความโด่งต่ำ ความสูงของโค้งอยู่ในระดับต่ำ มีค่าสัมประสิทธิ์ความโด่งน้อยกว่า ศูนย์จุดสองหกสาม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการนำเสนอของพวกเรา และก็มาถึงช่วงท้ายของวิชาสถิตินะครับ ในหัวข้อเรื่องความเบ้
และความโด่งครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสิทธิ์พจนะจารุวิทย์นะครับ และพวกเราขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ และขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ